สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการทำ reaction ครั้งที่
สอง
อันนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่เรามาทำ reaction นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ reaction เพลง มันไม่ใช่เพลงมา เต็ง <laughs> อันนี้นะครับเราจะมาทำ reaction teaser
อ่า
เป็น teaser โซโล่ครั้งแรกของโรเซ่นะครับ ซึ่งโรเซ่ก็คือสมาชิก member ในวง blackpink
อ่าฮะเรา
รู้จักไม่มีใครไม่รู้จัก blackpink
เออรู้
ซึ่งเราเป็น Blink นะครับ แล้วก็เราคือเมนโรเซ่
อะไร
เมนก็คือคนที่แบบเราชอบที่สุดในวง ไม่รู้จัก เราจะให้บอยดูนะครับ กับเดี๋ยวเราจะให้บอยดูนะครับ เป็น teaser โซโล่ครั้งแรกของโรเซ่นะครับเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ มีการเผาดอกกุหลาบด้วย แค่นี้เลย ง่ายๆจบๆแค่นี้เลย เอาดูอีกครั้งหนึ่งกันดนตรีมีความแบบสากลปะไม่เหมือนเคป๊อปปะ
ใช่มันคุ้นหูมากกว่า
แชยอนสวยมาก สวยมาก MV แบบมีความเป็นแบบสากลมากอ่ะ อันนี้ก็คือเขาจะโชว์ครั้งแรกในคอนเสิร์ตออนไลน์สิ้นเดือนนี้
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือเป็น teaser สำหรับการเดบิวต์โซโล่ครั้งแรกของโรเซ่ซึ่งคนแรกในวงที่เดบิวต์โซโล่ไปแล้วก็คือเจนนี่ blackpink ที่ในเพลง Bitch หนึ่งโซโลตืดตืดตืดอันนั้นคือคนแรกแล้วก็แชยองหรือว่าโรเซ่เป็นคนที่สองก็อันนี้เป็น
เออ
teaser ตัวที่หนึ่งหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวยังไม่ระบุวันว่าจะมาวันไหน อันนี้เป็นแค่ teaser ก็คือแบบว่ายังไม่ถึง1วันอ่ะ ยอดวิว 13 ล้าน คือแบบคนตั้งหน้าตั้งตารอโรเซ่เยอะมาก
เออ
เพราะว่าเตรียม comeback เตรียมเดบิวต์มาแล้ว 2 ปี
อือฮึ
เป็นเวลาระยะเวลาที่นานมากๆ ก็จากที่ได้ดูนะครับเรารู้สึกแบบภูมิใจในตัวเมนของเรามาก เพราะว่าแบบเราก็รอแบบเดบิวต์โซโล่แชยองมาแบบ 2 ปีเต็มๆอ่ะ ก็คือแบบดีใจมากที่ teaser ออกมาแล้วก็แบบ เป็นความ MV ที่แบบ เสียงแบบสวรรค์หน้าสวรรค์แบบอะไรทุกอย่างคือแบบเหมือนนางฟ้าลงมาร้องเพลงอ่ะ
เข้าใจ
เอออันนี้เขาแต่เราจะถามว่าดู teaser แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มันแปลกว่ะคือมันไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้ในเพลงสากลสักเท่าไหร่ใช่ไหมสากลปล่อยเพลงมาก็คือปล่อยเลยแต่อันนี้ก็คือแบบมีมา spoil อะไรทำให้เหมือนอยากฟังไปอีก step หนึ่งอะไรแบบเนี้ย
เราขอถามจากใจจริง โรเซ่สวยไหม
สวยสวยแต่เราชอบคนที่ชื่อจีซูมากกว่า
เดี๋ยวจีซูก็จะมี debut solo นะครับก็เรียงตามลำดับของแต่ละคนเจนนี่โรเซ่ลิซ่าแล้วก็จีซูก็
อือฮึ
รอติดตามว่าจะมาเมื่อไหร่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ reaction teaser แค่ไม่กี่วินาทีแต่ จุใจแบบคนเป็น Blink มากนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า MV ตัวเต็มของ debut solo ของโรเซ่จะ ปังปุริเย่ขนาดไหนนะครับก็รอติดตามพวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ว่าเฮ้ยดู teaser ตัวนี้ของชยองแล้วรู้สึกยังไงแบบชอบเสียงชอบสไตล์ของเดาว่าสไตล์ของโรเซ่ในเพลง debut solo เนี่ยจะเป็นแนวไหนก็คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปละครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Oh my love is gone.